สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ จบไปแล้วสำหรับตลาดทองคำที่ผม ได้แชร์เป็นแนวทางนะครับ ก็พาติดตามมา ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็ เริ่มเดือนใหม่เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับ เดือนตุลาก็จบไปเรียบร้อยนะครับ ก็ยังคงแนวทางการไหลเช่นเดิมนะครับ โดยใช้ราคาแท่ง ราคาเปิดแท่งเดือนปัจจุบันเป็นเกณฑ์นะครับ หรือราคาปิดแท่งก่อนหน้าก็จุดเริ่มต้นเดียวกันนะครับ ราคาเปิดเป็นเกณฑ์นะก็มาดูใน price pattern ใน 1 ชั่วโมงนะครับ หาจังหวะเข้า นะฮะ ตามกลยุทธ์ Trend Following นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์แล้วก็อธิบายในเรื่องของ สัญญาณ indicator ที่ชื่อว่า Fractal นะครับ ที่ผม นำมา ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ แก้ไขให้มันตรงตาม ที่ต้องการนะครับในกลยุทธ์การเทรด การไหลแท่งเทียนนะครับใน pattern ใน 1 ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยน่าจะเคย แชร์ไปหรือเปล่านะจำไม่ได้นะเรื่องการเกิดลูกศรของแท่ง bullish candle นะครับ ก็คือเวลาได้เกิด bullish candle เนี่ยก็จะมีลูกศรกำกับไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นแท่งพักตัวก็จะไม่มีลูกศรใดๆนะฮะถ้าเป็นลูกศร ด้านบนก็เป็นแท่งลูกศร bearish candle นะครับเป็นการไหลไหลขึ้นไหลลงนะฮะ แต่ว่าไม่ได้บอกเป็นจุด Swing high Swing low เราต้องไปตีเส้นเองแต่ตรงนี้นะครับผมได้พัฒนามาจากตัว Fractal นะครับที่ indicator ตัวนี้นะครับที่ผมกำหนดให้ ระบุเส้นแนวต้านกับเส้นแนวรับ หรือว่าเส้น Swing high หรือว่าเส้น Swing low เนี่ยให้เลยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องมาตีเส้น นะครับ เราแค่คอยติดตามเรื่องของการ break out หรือ ถ้าดูเทรนออกก็เข้าเทรดในรูปแบบของการ swing pullback throwback นะครับ จริงๆ การเขียนจุด Swing high Swing low ในรูปแบบการไหลเนี่ยมัน ก็บอกตามตรงเนาะมันก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ขั้นเทพอะไรมากมายนะก็พอมีความรู้ในเรื่องของด้านการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมก็เลยมาใช้ตัว Fractal Fractal เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันนะฮะซึ่ง การไหลเนี่ยผมจะใช้ราคาปิดเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าเป็นแท่ง bullish candle หรือว่า bearish candle ถ้าปิดสูงกว่าเปิดก็คือ bullish candle นะครับอย่างแท่งนี้ ปิดสูงกว่าเปิดนะครับแท่งที่ 8 นาฬิกาปิดสูงกว่า high อ่ะไม่ใช่โทษทีครับปิดสูงกว่า high ไม่ใช่สูงกว่าเปิด ปิดสูงกว่า high แท่งก่อนหน้าคือ bullish candle นะครับปิดสูงกว่า high ก็คือ bullish candle ไหลขึ้นต่อไหลขึ้นต่อ ถ้าไม่สามารถปิดสูงกว่า high หรือต่ำกว่า low ก็คือแท่งพักตัวอย่างนี้พักตัวพักตัวพักตัว แท่งนี้คือแท่งกลับฝั่งเป็น bearish candle เพราะว่าปิดต่ำกว่า low แท่งก่อนหน้า แท่งนี้คือแท่ง bullish candle เพราะว่าปิดสูงกว่า high แท่งก่อนหน้านะครับ ทุกครั้งที่มีการไหลขึ้นเสร็จแล้วเกิดการไหลลงคือแท่งไหลลงปุ๊บจุดสูงสุดคือ Swing high นะครับ ทุกครั้งที่มีการไหลลงแล้วเกิดแท่ง bullish candle ไหลขึ้นนะครับจุดต่ำสุดคือ Swing low นะครับอย่างตรงนี้คือไหลลงเสร็จปุ๊บแล้วไหลขึ้นตรงนี้คือ Swing low ไหลขึ้นเสร็จปุ๊บพักตัวพักตัวแล้วเกิดแท่งไหลลงสูงสุดคือ Swing high นะครับก็คือ fractal นะครับ fractal เหมือนกัน ระบุจุดใกล้เคียงกัน หรือจุดเดียวกันนะครับ ล่าสุดตรงนี้นะครับถึงแม้ fractal มันจะเกิดลูกศรด้านล่างนะครับแต่ถ้าเป็นพฤติกรรมการไหลยังไม่จบรอบการไหลลงเป็นแค่พักตัวนะครับจนกว่าจะเกิด bullish candle ถึงจะเป็นการ ถึง จุดต่ำสุดตรงนี้ถึงจะเป็น swing low นะครับ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องการไหลนะครับเราสามารถใช้ร่วมกับตัว indicator fractal ได้นะครับ พอเข้าใจหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ข้อแตกต่างระหว่าง fractal นะครับกับการไหลนะครับการไหลคือใช้ราคาปิดเป็นเกณฑ์เทียบกับแท่งก่อนหน้าแค่แท่งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเป็น fractal เนี่ยจะดู 5 แท่ง นะครับแล้วก็ใช้ราคา high low เนี่ยเป็นเกณฑ์ fractal ดู 5 แท่งดูยังไงก็มาดูจากลูกศร ด้านล่างก่อน เวลาเขาเกิดลูกศรด้านล่างนะครับ ก็คือเขาจะเกิดก็ต่อเมื่อ นะครับ low นะครับของ 2 แท่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ2แท่งเท่านั้นนะ3 4 5เนี่ยไม่ต้องไปนับดูแค่ 2 แท่งนะครับจากแท่งที่เกิดลูกศรเนี่ยนะครับ พอเกิดลูกศรปุ๊บแสดงว่า low ของ 2 แท่งฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมันสูงกว่าแน่นอนนะครับ สูงกว่า low ของแท่งที่เกิดลูกศรนะ มาดูฝั่งขวานะฝั่งขวา 2 แท่ง low เนี่ยจะต้องสูงกว่าด้วยนะสูงกว่า low ของแท่งที่เกิดลูกศรนะครับถึงจะระบุว่าตรงนี้เป็นจุดกำเนิด fractal จริงๆนะครับ
Battery is low. Please recharge in time.
สักครู่นะครับ โอเคก็คือ ครบ 5 แท่งนะครับรวมแท่งกลางนะครับก็เป็น ฝั่งซ้าย2นะครับแท่งกลาง 1 แท่งที่เกิดลูกศรเนี่ย1เป็น 3 แล้วฝั่งขวาอีก 2 ก็เป็น 5 แท่งถึงจะระบุว่า fractal นี้เกิดจริงๆโดยที่เกิดลูกศรด้านล่างเนี่ยนะครับ low ของ 2 แท่งฝั่งซ้ายกับ low ของ 2 แท่งฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะต้องสูงกว่า low ของแท่งที่เกิดลูกศร นะครับ ทีนี้มาดูการเกิดลูกศรฝั่งขึ้น ลูกศรด้านบนไม่ใช่ด้านฝั่งขึ้นด้านบน นะฮะเมื่อกี้ลูกศรด้านล่างนะลูกศรด้านบนก็เกิดก็ต่อเมื่อ high นะครับนี่จะกลับกันแล้ว high ของ 2 แท่งฝั่งซ้ายเนี่ยต่ำกว่า high ของแท่งที่เกิดลูกศร แล้วก็ high ของ 2 แท่งฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะต้อง ต่ำกว่า high ของแท่งที่เกิดลูกศร มันจะกลับกันนะครับ นี่คือหลักการการเกิดลูกศร fractal นะครับ จะดู 5 แท่งนะดู 5 แท่ง ตรงนี้ก็ไม่ต้องดูรายละเอียดมากนะครับ ถ้าเรา เอาแค่ว่า เกิดลูกศรก็คือ Swing high ด้านเกิดลูกศรด้านบนก็คือ Swing high เกิดลูกศรด้านล่างคือ Swing low นะครับ หรือเราอาจจะไปเทียบกับการไหลก็ได้นะครับ ได้เช่นกัน แต่นี้เวลาเกิดลูกศรบางครั้งเนี่ยนะครับ ลูกศรอาจจะเกิดแล้วมันสามารถดับหรือว่ามันหายไปได้นะครับ ถ้าแท่งสุดท้ายเนี่ยนะครับ แท่งที่5เนี่ยมันไม่สามารถเข้าตามเงื่อนไขนะครับ ทั้งๆที่มันเกิดลูกศรอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าแท่งที่ 5 4 5เนี่ยมันไม่เข้าตามเงื่อนไขของ fractal เนี่ยมันก็จะหายไปทันที กลายเป็นว่า fail นะครับ ไม่ใช่ลูกศรตรงนี้ เพราะนั้นผมเลยระบุให้ ก็เลยปรับปรุงมาให้ เส้นเนี่ยจะต้องเกิดก็ต่อเมื่อครบ 5 แท่งเท่านั้น นะครับ ครบ 5 แท่ง นะฮะตามเงื่อนไขนี้นะฮะ บางทีลูกศรมันเกิดเนี่ยถ้าเรายังไม่เข้าใจมันก็มีเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวก็บางทีก็หายไปแล้วเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็หายนั่นคือแท่งที่ 5 มันยังไม่จบไง นะครับมันยังไม่ครบมันยังไม่จบ บางทีมันอาจจะจบแล้วมันผิดเงื่อนไข มันก็ลูกศรก็หายไปเลยอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ผมก็เลยแก้ปัญหาคือใช้ 5 แท่งเลยรอครบ 5 แท่งก็คือเกิดลูกศรแล้วก็เส้นกำกับให้นะแล้วก็มาดูกันนะครับ ลูกศรด้านบนคือแนวต้าน ลูกศรด้านล่างคือแนวรับนะครับ indicator ตัวนี้นะครับที่ผมเขียนแล้วก็พัฒนาขึ้นมา มันก็จะตีเส้นให้เฉพาะ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ผมจะระบุให้ time frame 1 ชั่วโมง และ ตั้งชื่อให้ว่าเป็น resistance H1 นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็น support H1 นะครับ เพื่อตรงนี้เพื่อนๆที่มีความรู้ด้านโปรแกรมก็อาจจะนำไปประยุกต์เขียนเป็น EA ในการเขียน ในเรื่องของการ break out หรือ swing pullback throwback นะครับ ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนว่าผมจะแจกให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้ แล้วก็ ลองไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจในการเข้าซื้อขายนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เป็นตัว ชี้วัดเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ก็ลองไป พิจารณาดูนะครับ มันไม่ได้ให้ความแม่นยำนะอย่าไปเข้าใจผิดว่ามันจะแม่นแน่นอนเลยไม่ใช่นะครับ เอาแค่ว่ารู้ว่าตรงนี้เป็น swing high เนี่ยคือแนวต้านนะ ตรงนี้เป็น swing low คือแนวรับ เราก็แค่มารอแท่ง breakout มีแท่ง breakout บางทีเบรกหลอกก็มีบางทีเบรกจริงก็มีเพราะนั้นเราต้องใช้ MM ช่วยนะครับ อย่าไปเชื่อในตลาดเยอะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกำหนด ตรงนี้มันคือกลยุทธ์ กลยุทธ์ไม่ใช่ เป็นตัวทำนายอนาคตว่าจะต้องถูกแม่นยำ100%ไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดแห่งนี้ ไม่มีอะไรที่จะมายืนยันได้ว่าตลาดจะขึ้นจะลงไปทางไหน จะไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่คาดเดาคาดการณ์กันไปทางนั้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญคือจิตวิทยาการเทรด แล้วก็กำหนดกลยุทธ์ขึ้นมา แล้วก็หมั่นทำตามนะครับ โดยการใช้ MM หรือว่าการบริหารเงินทุน Money Management ช่วยนะครับ ในช่วงที่ตลาด sideway หรือผิดทาง อาจจะมี 2 ระบบ ถ้าเป็นช่วง sideway เรารู้แล้วว่า sideway โอเค เราจะไม่เทรดก็ได้ เราจะหยุดเทรด หรือเราจะเทรดในกรอบ sideway ถ้าเป็นกรอบ sideway ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แล้วแต่เราจะพิจารณานะครับ เรื่อง EA นะครับผมก็จะมีตัว breakout แล้วก็ตัว swing เอาไว้เปิดปิดในการ แต่ต้องอ่านกราฟให้ออกนะ ต้องมีความรู้เรื่อง พฤติกรรมราคาในรูปแบบของการไหลแท่งเทียนนะครับมานั้น ถ้านำไปใช้ใน EA เนี่ย ในการ breakout กับ swing pullback pullback เนี่ยที่ผมจะแจกในเร็วๆนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปเปิดแล้วไปปิดมั่วๆอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ บางทีเปิดแล้วก็ไม่ดูไม่ติดตามนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องของ pattern แล้วก็พฤติกรรมราคาเพื่อที่จะเปิดใช้ปิด EA ได้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นสีเหลืองแนวต้านนะครับ ด้านบนแนวต้าน เส้นสีเหลืองด้านล่างคือแนวรับนะครับ มันก็จะกำเนิดทุกครั้งที่เกิด fractal นะครับ จริงๆ ตามที่ผมอธิบายไปข้างต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเส้นมันจะเลื่อนไปหาเลื่อนตาม ทุกครั้งที่เกิดลูกศรนะครับ เมื่อครบ 5 แท่งทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะให้เราระบุว่าเป็นแนวต้านแนวรับ แล้วก็รอแท่ง breakout นะครับ อย่างนี้แท่ง breakout นะครับ breakout ที่ Swing low นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ แท่งนี้น่าจะเป็นแท่งที่เล็กๆเนี่ย breakout นะครับ แล้วก็ไหลลงต่อนะครับ ตรงนี้ย้อนกลับฝั่งนะครับ ลูกศรตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเกิดแล้วนะครับ แต่จริงๆตามเงื่อนไขเนี่ยจะต้องครบ 5 แท่ง เพราะนั้นแท่งสองแท่งฝั่งขวาเนี่ยนะครับ แท่งที่ 5 ยังไม่จบนะ จริงๆว่ามันเกิดลูกศรอยู่เพราะว่า low ของแท่งเนี่ยมันสูงกว่าไง บางทีถ้าเกิดมันจบแท่งเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วกลายเป็นว่า low มันต่ำอะ ลูกศรตรงนี้ก็จะหายไปทันทีนะครับ เพราะนั้นเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ มันจะยังไม่ย้าย จะยังคงใช้ ลูกศรตรงนี้อยู่นะครับ เป็นแนวรับอยู่นะครับ มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับผมมาอธิบายในเรื่องของ indicator ตัวนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ลองไปพิจารณานะครับในการประกอบการตัดสินใจในการเข้าซื้อขายนะครับ ทุกครั้งที่เกิดลูกศรนะครับ หรือว่าทุกครั้งที่เกิดเส้นสีเหลืองด้านบนก็คือแนวต้านนะครับ เส้นสีเหลืองด้านล่างคือแนวรับ นะครับ แล้วก็มารอแท่ง breakout นะครับ ในการเข้าเทรด หรือเราจะใช้ MACD นะครับ ในการ ดูเทรนดูแนวโน้มร่วมนะครับ MACD แดงนะครับ Histogram เนี่ยแดงก็คือแนวโน้มฝั่งลง เราจะเน้นที่แท่ง bearish candle ใน 1 ชั่วโมง หรือว่า breakout swing low นะครับ break swing high จะไม่เข้าไปยุ่ง นะครับแต่ไปที่โมเมนตัมยังคงแดงหรือว่าลงอยู่เนี่ยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับโมเมนตัมเริ่มเขียวนะครับ เริ่มมีค่าเป็นบวกนะครับ พร้อมกับเส้นสีเหลืองด้านบนเนี่ยคือ swing high เราก็จะมารอแท่ง breakout ด้านบนเช่นกัน นะครับ ให้ยึดที่เส้นสีเหลืองนะครับ fractal บางทีมันจะมีหลอกนะฮะเพราะนั้นหรือเราไม่เอา fractal ก็ได้ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็เอาออกเลยนะครับ ทีนี้มาระบุ ติดตามแค่เส้นนะครับ แนวโน้ม เส้นแนวต้านแนวรับนะครับ เท่านั้น นะฮะ มันก็จะตีให้เรานะครับ แต่เราก็ต้องมาคอยดูกราฟอีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับ เส้นสีเหลืองด้านบนก็คือ Swing high สีเหลืองด้านล่างคือ Swing low นะครับ รอแท่ง break เอาอย่างนี้เบรกนะครับ ให้ดูร่วมกับแนวรับดูร่วมกับเทรนนะจะดีที่สุดนะครับ ดูร่วมกับเทรน ดีที่สุด นะ รายละเอียดการเข้าเทรดนะครับ ก็ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะอธิบาย เรื่อยๆนะครับ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้มาให้ดูว่ามันจะตีเส้นยังไงแค่นั้นเองนะครับ เพื่อรอ breakout นะ จริงๆ ตัวนี้เราอาจจะมองว่ามันเร็วนะแต่จริงๆแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยมันนานนะ ครบ1ชั่วโมงค่อยมาดูครั้งหนึ่งก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องมาเฝ้ากราฟเฝ้าจอตลอดทั้งวันทั้งคืน นะครับ มันจะตีเส้น เอาแค่รู้ว่ามันตีเส้นยังไงนะครับ ส่วนการเข้าเทรดก็ คอยติดตามในคลิปนะครับ อีกทีหนึ่ง หรือไปดูในคลิป เก่าๆนะครับ ย้อนหลัง ได้ นะฮะ ก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ส่วน EA นะครับ ก็จะมี breakout trade กับ swing pullback throwback trade นะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องการไหลแล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องการเกิดเส้นแนวรับแนวต้าน หรือว่า Swing high Swing low นะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะ นำมา แชร์นะอาจจะแจกให้เพื่อนๆได้ลองไปนำไปใช้นะครับ อีกทีหนึ่งนะช่วงนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับผม ก็ รอคลิปถัดไปนะครับ เรื่องการวิเคราะห์กราฟนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ ก็สวัสดีครับ